สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตุ๊กตาสาวสุพรรณ channel นะคะ ตอนนี้ลุงก็ได้ออกมาแล้วนะคะ
นี้ก็
ไม่ได้ปีนเลยไหม
มาพาคุณนำมา
ไม่ได้ปีนเลยไหมเดี๋ยวปีนให้ เฮ้ย ภูไหมฮะ ฮะขึ้นภูได้ทุกภูแต่ภูเหล็กไฟไม่ไป ไม่เอากลัว
สวัสดีค่ะลุงสวัสดีค่ะ
นะมีผักหวานนะยายหักเด้อผักหวาน ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ปาคนสวย
ตามลุงไปนะคะ
อ๋อลุงขับรถมาครับลุงขับรถมา
ลุงแวะทักทายเยอุ่น
เดี๋ยวอุ่นแซ่บบ่
แวะทักทายยายอุ่นนะคะ ยายอุ่นกำลังทานขนมจีนนะคะสวัสดีค่ะยายอุ่น
เจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ากินข้าวปุ้นแซ่บบอ
ครับ อร่อยมากครับ
แล้ว
ครับ หนึ่งในตำบลหนึ่งในอำเภอ
เอออิ่มหมดเลยตอนนี้ไม่หิวไม่หาวไม่อะไรเลยตอนนี้ยังอิ่มเลยสาวป่านบอกว่าอิ่มเหมือนกันแต่ตอนนี้ขออิ่มสักถ้วยนึงเหรอ
เจ้าหน้าที่แล้วแหละ เป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่
ใช่ใช่
เป็นอำนาจ
ทีนี้ก็ก็ก็อย่างที่บอกนะครับพี่น้องยูทูบเบอร์ครับตอนนี้ก็คือผลออกเป็นเอกฉันท์แล้วพวกเรารู้แล้วเนาะแต่ทีนี้ก็ต้องเหลือแต่ในเอ่อนะครับเอ่อให้เจ้าหน้าที่รัฐนะครับสรุปให้พวกเราอีกทีแล้วก็จะต้องมีการประชุมนะครับผู้ใหญ่บ้านอีกใช่ไหมที่เขาแจ้งมาก็คือผู้ใหญ่บ้านกำนันหรืออะไรก็แล้วแต่ของอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐแล้วชาวบ้านเรารู้ไปผลเป็นเอกฉันท์แล้วเนาะสบายใจแล้วนะครับว่าปู่จะได้สร้างต่อนะครับแล้วก็หน่วยงานรัฐเนี่ยจะเข้ามาช่วยเราดูแลซึ่งสบายใจเลยนะครับให้นะครับเจ้าหน้าที่รัฐของเราเนี่ยได้เข้ามาดูแลผมเห็นด้วยเลยตรงนี้เพราะอะไรฮะผมเคยบอกไว้แล้วว่ามันไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าไม่มีจุดเสียนะครับในการสร้างตรงนี้ไม่มีคำว่าเสียเลยเพราะอะไรฮะเพราะว่า
กำลังประชุมอยู่
ประโยชน์ของมันในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันมหาศาลนะครับและผมต้องบอกก่อนว่าปู่ปริจิตตะเนี่ยดังไปถึงทั่วโลกนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะในประเทศนะนะครับไม่ว่าอเมริกาออสเตรเลียนะครับฝรั่งเศสนะครับอังกฤษเนปาลคูเวตอะไรโหดังกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับผมถึงบอกว่านี่แหละครับอำนาจแห่งธรรมนะครับไม่มีอะไรนะครับจะมาก้าวล้ำหรือก้ำกายแต่สิ่งหนึ่งที่เข้ามาเนี่ย นะครับสิ่งหนึ่งที่เข้ามาเนี่ยนะครับคือเป็นการทดสอบว่าลุงพลจะมีจิตใจเข้มแข็งมากแค่ไหน เพราะการที่จะสร้างอะไรที่มันใหญ่โตมโหฬารและเป็นตำนานให้กับพี่น้องชาวไทยเนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะยากนะครับไม่ใช่เฉพาะลุงพลคนเดียวที่โดนนะครับคนที่เขาสร้างใหญ่ๆอย่างเช่นพี่สรพงษ์เราก็เคยโดนมาแล้วเห็นไหมเคยมาหมดครับทุกคนเคยโดนหมดเพราะว่าเวลาสร้างของใหญ่ๆมันเป็นอานุภาพอะไรที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าคนจะเข้ามากราบไหว้กันนะครับชั่วกับชั่วกันนะครับนี่คือสิ่งสำคัญบุญมันใหญ่เกินนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับอำนาจธรรมจะคุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ
ทองอุไรจ้า โอเคครับ โอเคครับ
อะไรนะต้นอะไรนะ
ทุกๆคน
ทองอุไร
สีเหลืองนั่น
นะครับ
ไปเรากลับบ้านไป
หรอแมนแล้ว
เอาไว้ถ่ายรูป
อ่าเดี๋ยวเราไปลุยที่บ้านอ่า
เราค่อยไปคุยที่บ้าน ใช่ ตรงนี้มันมัน
เอา
เยอะมันเยอะไป
อ่าอ่านมจีนอ่านมจีน
ขนมจีนปูก่อนขนมจีนปูนิ้ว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 
อ่าทุกคนนมจีน
อันนี้
นะครับ
ขนมจีนจากไหนครับ
จากพี่ตุ้ยสุราษฎร์
ตุ้ยสุราษฎร์
อ่
ครับ
เออนี่
าสาธุ
ครับ
นะครับ
สุราษฎร์นะครับเดี๋ยวจะไปแจกต่ออยู่หน้ากาแฟกกอก
ไอ้ยะ
เดี๋ยวมีกาแฟแจกอยู่หน้าร้านอีกนะคะ ที่ไปช่วยกันเก็บขยะเมื่อวาน ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยที่ช่วยกันไปเก็บขยะเมื่อวานนะคะขอบคุณมากมากเลย พอได้
ขากล้องใครหลุดอันนี้ครับขากล้อง
ไม่ได้ กินไม่ได้
ไข่หลุดค่ะ
มาตัวนี้แหละแต่ว่ามันจะ
ลุงอุตส่าห์เก็บ
เดี๋ยวไปแจก
เป็นของใครกันดิ
เก็บให้ค่ะ
น้ำฟรีอยู่หน้าร้านด้วย
มันรุนหายได้หลายมือครับ มันมีอย่างนี้แค่นี้ไหม
อ้าว ครับ
ผักเลือกเลยค่ะผักเลือกเลย
ก็
ไหนไหน
อันนี้ขากล้องใครเด้อนี่เด้อ
ต้องไข่นะคะลุงเก็บไว้ให้นะคะ
ใครของใครหายบ้าง
ยายรู้แล้วว่าของใคร
ขาหายครับขากล้องครับ
ขาหายค่ะลุงเก็บขาไว้ให้
เอาไว้เรียกค่าถ่าย
อ่าผมประเดิมแล้วนะผมประเดิม
ก่อนกลับนะครับลุงพลก็มาแวะที่ ร้านร้านเปิดท้ายของคุณกินะครับ เป็น เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ใจดีนะครับส่ง
มีแต่คนอยากแก้มได้ผัก
ขนมจีนมา
กินอร่อยมาก
อันนี้ไปเอาผักเก็บไว้นะ
ออกนอกเลย
ตอนนี้ผมก็เพิ่งได้กินสองคำแล้วผมก็วางในรถยังไม่ได้กินเลย
ออกนอกเลย
เอาไปปลูกเดี๋ยวเอาไปปลูกใส่หน้าบ้านให้มันสวยๆ
พอดีติดตาม เป็น
ตรงหน้าบ้านหน้าร้าน
ตักเลย
ติดตามความคืบหน้า
ไหนมีใครอีกไหมคะย่าชี้กินหรือยัง
จ้าจ้า
ตักเลยดิตักเลย
อ่า ลาดเลยโบย่า
จ้าลาดเลยจ้า
เดี๋ยวเราก็จะย้ายไปที่ร้านต่อนะครับจะกินน้ำต่อเด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อ
กินน้ำฟรีอยู่ร้านกาแฟด้วยค่ะเด้อ
น้ำ
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าโอ้ เอาไปเหลือ
ครับ
กินไม่ทันแล้วครับ
ใครยังไม่ได้อีกใครยังไม่ทานมานะค
ไม่ได้กินอะไรเลย
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อบต
ะ
ไปแล้วลุงไปแล้วนะครับ
เทศบาล
โอเคขอบคุณคุณครับ
จีนแต่ว่ายายกินแล้วมาหายายดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
ขนมจีนครับขนมจีนฮะ
รถแล้วครับขึ้นรถแล้วครับ
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี คุณยุ้ยนะฮะ
อ้าว
ปูละ ปูบนนี้ละ
อ้าวผมมารถไทย
เอาปูปู
เดี๋ยวผมคืนกล้องให้ปูก่อนผมเอากล้องปูมา
ขอบคุณ เอฟ ซี ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขึ้นรถปูลุงมาเนี่ย